สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเหลานะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับในโทรศัพท์ของ Android นะครับนะว่าทำสองจอจดสูตรด้วยแล้วก็เล่นด้วยทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับทุกคนมีมือถือนะครับนะระบบ Android นะครับก็ทำตามเฮียได้เลยนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับนะเห็นสามขีดตรงนี้นะครับกดเลยนะฮะนี่นะครับมันจะมาขึ้นหน้าแบบนี้นะครับให้เรากดตรงนี้นะครับตรง Google นี่นะครับเห็นไหมฮะ กดไปเลยนะครับ Google นี่นะครับและเปิดมุมมองนะครับมุมมองแยกหน้าจอนะครับให้กดไปเลยนะฮะนี่นะ นี่นะครับเลือกไปเลยนะฮะหน้าเล่น นี่นะครับ เราเข้ามาอย่างนี้นะครับมันจะแบ่งสองจอแบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับนะนี่นะฮะสูตร เล่นไปด้วยจดสูตรไปด้วยนะครับนะให้ท่านพิมพ์นะครับนะพิมพ์รหัสเข้าไปนะครับนะจากที่เว็บให้มานี่นะครับจะเล่นไปด้วยและจดสูตรไปด้วยนะครับท่านก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับนะนี่นะฮะง่ายๆนะครับวิธีการ ทำสองจอนะครับนะของระบบ Android นะครับสำหรับวันนี้ เฮียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ